เสื้อผ้ามือสองสวยๆ เกงมือสองครับพี่ ครับตาอี๊ดพาเที่ยวครับ สวยๆครับเสื้อผ้ามือสองพี่น้องก็เริ่มเดินเยอะอยู่ครับ
สวยไหมเจน เออ เดี๋ยวใหญ่ดี เอาที่แบบนึง
ถูกครับขายถูกครับมือสองสวยๆ กีฬา
มันงามดี มันเบาค่ะนี่
มันขามันเบา
กางเกงขาสั้น
นี่ก็ว่าดูดู บอกกัน นี่
เครื่องครัวครับ กระเป๋าหนังสวยๆเข็มขัดสวยๆครับ อ๋อมีแต่งามๆร้อยเดียวเลยหนู ร้อย โอ้ครับสวยๆเลย วันเสาร์ครับสินค้าเราเยอะแยะเลยเป๋าหนังเป๋าตังจ้ะ เข้าไปดูให้หน่อยนะตาอี๊ดพาเที่ยว จ้ะเข้าไป YouTube เด้อ เสื้อชั้นในครับฝั่งนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ขายดีขายดี
ขายดีครับ ขายดี
ครับ <laughs> เอาละพออยู่ได้ก็เอาแล้วนะครับ
อ่า นี่เป็นตัวสปอร์ตบางตรงนะคะ
กระเป๋าครับของเล่น เข็มขัดสวัสดีครับเฮียหนึ่ง รูปหล่อกินข้าวยัง นี่ เข็มขัดนาฬิกาสวยๆ
ถ่ายวิดีโอ
ขายตอนบ่ายเลยนะครับ
ไปไหน
แกจะถ่ายฉันเด้อเดี๋ยว
ไปนนติง จ้าหมู
ฉันจะรู้ฉันพกมาเที่ยว
ไม่ เออดีมาก <laughs> นี่ครับ คนสวยดูหนากันรู้สวย สามอย่างร้อยฝั่งนี้ครับลูกชิ้นไส้กรอก เสาตอน ครับ ครับพระได้เดินได้ หมึกสด สองร้อยห้าสิบตัวบักใหญ่เลย กล้วยครับ กุ้งกุ้งกุ้ง
ได้ยัง เจ้าไปอันนั้นขอได้เบิ่งเจ้าบ่ถนัดขอได้ว่าเอา
อันนี้กุ้งหวานมันไม่ใช่โอ้
แน่ครับได้ทำสดๆให้ดูเลยครับ สายไหมครับ ดูคนลินข้างล่างนะ ขนมจีบครับ ปอเปี๊ยะทอด
ขายของเนี่ย
บอกขายแต่ตอนเย็นพอ
โอ้
ตอนเช้าถ่ายคลิปก่อน ครับ ครับวันเสาร์ตอนเช้าครับอำเภอคงครับ แว่นครับแว่นตาสวยๆครับขายถูกครับ ฝั่งนี้ก็น้ำตาลมะพร้าว สารปึก รางวัลที่หนึ่ง ครับ สวัสดีครับ มีแต่รางวัลที่หนึ่ง
ครับผม
อ่าขายดีครับขายดี
ถามเลยค่ะ
ครับ น้ำดื่มเดินคอแห้งน้ำดื่มนะครับ ขนมเปี๊ยะก็มี ครับ
จีนค่ะ
ครับตรุษจีน
ไอ้น้ำกระท่อมกินไหม
ไม่มีครับ
ผมหิวน้ำกระท่อมแล้ว
<laughs> ลูกน้องไม่เอามาให้เลยช่วงนี้ครับ ชุบครับ
เงียบเงียบค่ะหาลูกค้า
ครับแมงทอด แถมให้เขาเด้งเด้อพี่มาขายทุกนัดนี่แถมให้ลูกค้าเบิ่ง
ถ่ายเลยนายหัวเอ้ย
เออ
หายากตอนนี้หมอร้องเลย
<laughs> ถังทองครับถังเงิน ไข่นกกระทา หมูย่าง สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วเรา ไม่อุ่นครับ เมื่อวานนี่ก็ปะ เช้านี้ก็เจอ พริกหอมกระเทียมพริกแห้ง ครับผมดูนะพ่อค้ายังรอ
กดไลค์กดไลค์
ครับกดไลค์ให้หน่อยนะครับ
ไลค์กดไลค์
อะไรนี่นะป้า ข้าวเหนียวดำเนี่ย
ข้าวเหนียวดำมาลุม
โอ้น่ากินเนาะใส่ผ้ามาลุม
มากินข้าว
ครับเอาเลยครับผมขอบคุณมาก กุ้ยช่ายครับกุ้ยช่ายเมืองย่า มานะครับผม ตลาดวันเสาร์ตอนเช้าอำเภอคง <coughs> ขำเทศบ้านนี่ป้า
จ้ะ
โอ้น่ากินครับ ถุงอะไรนี่นะ
ถุงละเจ็ดสิบบาท
ข้าวเหนียวดำจ้า
ข้าวเหนียวดำ
จ้า
หุงมาเองนี่
จ้าหนึ่งมาเอง
ถุงอะไรนี่นะ
ถุงยี่สิบ
โอ้ไม่แพงเลย ครับมานะครับวันเสาร์ตอนเช้าครับ อำเภอคงครับ กุ้งทอด แม่ค้า ใจดี ยิ้มเปยอ่าจานเอาอะไร เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวเขาล็อกนะ
ข้าวเหนียวดำจ้า
กุ้งทอดครับ น่ากินครับ
อืมอันนั้นพอแล้ว
เอาเลยครับเอาเลย ครับผมปลาทูครับเจ้าเก่าจะหมดแล้ว วันเสาร์
คนคนเยอะไหมข้างใน
นี่มีซอยนี่เยอะที่สุด
เออ
เขายังไม่ออกมาแต่เย็นเดี๋ยวเขาก็มา เออ ตะโก้ เหมือนอะไรนี่ครับ
ขนมถ้วยค่ะ
ขนมถ้วยเนี่ย
ค่ะ
เหมือนอะไรนี่
ค่ะแล้วแค่นี้นะคะ
อ๋อขายดีมาก
ขายดีขายดีค่ะ
หมึกครับปลาหมึก น่ะ ขายเมื่อไหร่วาน
ไปทุกตลาดเลย
ได้อยู่แต่เงียบ
ครับผม นี่แหละไปคู่กันเจ้านี่ละ เออ
พาเที่ยว
ครับ ครับ พอบ่มา
พ่อแยกขายกันครับ
โอ้
หม่ำเพิ่มอยู่ชัยภูมิ
โอ้หม่ำเพิ่มหม่ำ แสดงว่าขายดีเด้เนาะ
เรื่อยๆอยู่ครับ
เออหม่ำชัยภูมิครับผม มานะครับวันเสาร์ครับ ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับตาอีทพาเที่ยว ครับ
อยากถ่ายค่ะ
มานะครับ กางเกงมือสองสวยๆครับ ตลาดนัดวันเสาร์ครับมี ตั้งแต่ หกโมงถึงบ่ายโมงครับดูเจ้าของขายใจดีครับผู้ถูกใจแถมให้ตัวหนึ่งเลย มาเลยนะครับผม สองตัวร้อยเจ็ดสิบ พิซซ่าอร่อยทั้งโลก
อร่อยที่สุดในโลก
เออ <laughs> ครับมานะครับวันเสาร์ครับ เดี๋ยวบ่ายก็เจอกันอีก เฉาก๊วยครับแท้ ขนมจีนเมื่อไหร่นี่ป่ะ
จ้าเหลือ
เหลือนิดเดียวขายดีจริงครับเจ้านี่อร่อย ครับนกทอด นกกระทาหน่อยครับทอด น่ากิน ทาโกะหวัดดีจ้า เออ ครับ
ขายไหนวันนี้ขายปีเดียว
น่ากิน วันนี้ไปนนเต็งครับนนเต็งก็มันมีอยู่เจ้านี่ เอ้ยนนวดนะ อีซุสีบอล มันก็ขายได้อยู่เด้ ครับกาแฟโบราณครับนะครับเดินเหนื่อยๆโอ้อากาศเย็นๆเนาะ มันจีแซ่บ เออการร้อนๆกินกาแฟเย็นๆมีโอกาสก็มานะครับวันเสาร์ตอนเช้าอำเภอคงครับผม ตรงนี้จะเป็นโตเกียว ขนมเบื้องถังทอง อ๋อน่ากินเถอะเหรอ นี่ครับมีหลายไส้ครับ เป็นด้านถังทองครับชิ้นใหญ่ๆขายชิ้นเท่าไรนี่นะ ไม่อย่างใหญ่ครับ โอ้วันเสาร์ตอนเช้าครับอำเภอคงครับผม มันมันมัน ครับก็ติดตามไปด้วยนะครับตาอีทพาเที่ยว